เรียบร้อยเรียบร้อย ร้อยทุกคน มาแล้วบาง
ตัวปีกมา
เหลือแต่หัว
ผักเบิดได้ บ่เลยบ่
พัดสิเอาไว้อีหยัง
มาใส่กับลาบางมา
บ่ กินโลดได้
อ่าสบายดี เอฟ ซี ทุกคน
โอ้ตัวนี้ยัง
นี่เราเดินทางเข้าป่านะตอนนี้ ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ เข้าป่าห้าคน นี่ จอดพักผ่อนรถ ครูเต้ยอภิวัตร นำทางโดย
แม่นพี่น้อง
เฮียติง
นี่ก็เห็นหมูเลยถ่ายเอาคนจอด
เห็นแต่ขามันก็พอ
เดี๋ยวเบิ่งห้อยมันดู
อืม พอได้รุ่น
ไปสร้างกันนี้จะน้อยกัน
เครื่องคองเต็มรถ ไปนอนคืนสองคืน เอาเดินทางมานี่ประมาณฮอดบ่สิบห้าโล ชาวไปแล้วเนาะ เดินต่อพุ่นละพุ่น ไกลเติบ
อีกสามสิบ
ตอนมาเห็นมันติง
ว่าบ่ฮอดตี
ใช่น้ำมันล่าง
ฮอดบ่อีกสาวหนึ่ง ฮอดอีกบ่สาว เออประมาณสิบ บ่ฮอดดอกสาวประมาณสิบเก้าจุดห้า
โอ้
ยังได้
เห็น
<laughs> มันจับบ่
ครับ ช่วยชื่อจ้า แน่ถือ ถือปีกนี่
เข้าขอเข้าขอ
ถืองอด
ไล่จับเอาแหงมาจ้ะ
มันกี่แล่นเป็นยังหรอ
บ่เล่นบ่เป็นบ่เนี่ย
มันกระดิ่งนี่ดาวดาวดาวจ้ะ
ครับ
ไอ้เนี่ยว่าตั้มก็
เสาไฟฟ้า
เข้าชิปต้น
ต่อมา
เอาลง
นี่แหละของแท้ หาฟืน ดูอันนี้โทษโทรศัพท์ก็ห้อยหย่อยยาย
ไม่ยังแก่แหละ
สติกเกอร์ได้มันฮิตกัน
ทำไปทำมีคุณหน้า
เดี๋ยวใส่สมบูรณ์คือกันและน้อยๆเนี่ยพาย อันนั้นไปใช้ไปชวนแหละ เด็กน้อยบ้านเจ้าเชิญ
อ่า
ก็เท่านี้ซื้อเบียร์กินเนี่ย แล้ว
เงินดองไหมเมื่อกี้ กำลังลงเส
แล้วที่งั้นมันแรงอยู่แล้วมือผูกแขนว่า มือทิพคำหรอวะมือนี้เก้าคำ
เก้ามาเลย
เก้ามือเนาะ มือผูกแขนเขางานมือแรงแล้ว เห็นแล้วต่อตู่
กำลังลงเซ อ่า อะไรเงา โอ้มะกอก มะกอกไม่ได้เริ่มนะ
แต่มาลง ติ๊กต็อก มาเกาะกับมือบ่ กกใหญ่ กกบางใหญ่บางน้อย
เออ
ๆบางน้อยมา
แข็งแกร่งอะไรเนาะ เฝือๆฮะ โอ้
ไป สัมภาษณ์รอดแบบเคยเป็นมา ถามนะ
เออ
ดังเลยคลิป
อย่างอัน ที่กะข้ามเลยก็ได้บ่นี่นะ น้ำตื้นๆบ่นี่ เออเออ
จับแยกกันมาแค่
โอ้สาวอาบน้ำ
เอาลูก
ลุมไปเลย พี่พี่พี่ลุงครับลุงครับลุงทางใต้พี่ พี่
เออเยี่ยม พุ่นได้ผู้สาวอยู่พุ่น สองคนอันนี้มาแม่น่ะ โอ้บรรยากาศได้เรื่อง
ของโง่ตี ใส่กับเจ้าลอย
เออน้ำใสขนาดนี้เนาะ เป็นแต่เย็นอะไรนะนี่
เขาปล่อยเพื่อนแล้วมันบ้าของพี่นะขึ้นไปแล้ว มาตอนนั้นน้ำไม่ไล่ไปเลย เอาน้ำน้ำมาแรงขึ้นนี่ น้ำตอนนั้นขึ้นมันก็ไหลมาที่ นั่นก็ขึ้นแล้วนี่
เขาเอิ้นเทยังนี่
แก่
เทแกงแกบ
เทของ
เทละกล่อง
เทกอง
เทกล่อง
โอ้ปฏิเสธอะไร
แข็ง เลยขับรถ
เอาไปแล้ว คิดเป็นได้บ้าง
นะ
ไพ่นี่
มันมันแม่นอยู่ว่าเขาเอาเอาเส้นผมมามัดใส่นี่เป็นบ่า ก็มาเครือบ่าบ่เนี่ย
มากรุงเทพ
เออมากรุงเทพ
เออ มาคือบ่ นี่ใจไปนวดมันกระโดดมามกไผ่จะจะปล่อยป่าต้องข้างได้ พบนิดนึง
อากาศสุดยอดเลย
อย่าเลย อย่านี่คือหมกพริกก็แล้ว คือหมกถั่วบ่
ห่วยเด้ น้ำมักจับ ห้าหาว อ้าวต้องเป็นหลักไม้แกน พักผ่อนอยู่กลางดง อยู่นี่มีน้ำสร้างนะ ย่างไปเบิ่งน้ำสร้างโอ้ป่าดงไง ก่อนเฮา เดินทางมามาประมาณประมาณสี่สิบกิโลละ กิโลโอ้ โอ้ อะไร ทีมงานเฮา
บินหรือกวางแล้วเนาะ
นกอันนี้งามอันนี้เนาะปีกมันนะ
ไก่มันไป
ความสวยงามของธรรมชาติ เป็นโขโอ้
นกไล่บ่ ตามเลยหลัง
หางมันนั้น ดอกดอกหน่อยหนึ่งเด้ หางยาวๆ
เนี่ยนกกระเตี้ยวลงมาแม่
เออคล้ายๆคล้ายๆคือแต่ว่ามันใหญ่ได้
นกกระเตี้ยวแล้วมัน จะไม่ไม่ได้ ลำมัน มันลำลำ มันคน มันคนมันแหลก ปลากันนี้เอามาตาก เอาหุ่น เมื่อลายเมื่อแล้วแกเป็นไล่ไปดาว
อืม มันเจ้าเดียวเนาะ
พระเจ้า
ตายเลย
ไล่ครับ
โอ้มันนะ
ฮะ หาพยาคำหมดแล้ว
มันเลยมันลุ
ติดพ่อ
มีอึ้งพ่อมาห้องแอร์แอร์แอร์ ไม่ยัง โอ้ตัวไม่ยังนี่ ไม่บาก สำลำเทียน
หน่อย
เข้าตีนดงละ กลางป่าว่าหน่อไม้ โอ้เหือหลังนะ
เดินทำไมไล่เนี่ยนี่มันมันโจทย์มันโจทย์
เหือนกลางดงนะเนาะ มันจะมาแอมแล้ว
เรียนเที่ยงเลย นี่ดงหน่อยอย่างนี้ไกล
ไกลบ่ สี่สิบกิโล
มันเลาะเรียบ
หอดแล้วก็
มา
อืม
เจ้าที่ ตึงโฮมก่อน
มาเขาเด้อ เอาโต
อ๋อโธ่ ไม่รอด
ขนาดนั่งซื่อๆได้เนี่ยหมอผู้หมอผู้ขับนี่แฮงคือสิเมื่อย
ว้าว เดี๋ยวพัก
โอ้อยู่ซื่อๆแล้วมันเมื่อย
มาผ่านได้นี่
อยู่เนาะ
สี่สิบกว่าโล มันก็ฮอด
เบียร์เนาะนี่ก็ได้
ออกมาตั้งแต่ จังโมงมาออกมาบ่าย บ่ายโมง ฮะ ออกบ่ายโมงเนาะ ฮอดบ่าย สิบสอง ฮอดเพื่อสี่โมง
ออกมาจากโมงออกมา
สิบสองบ่
ไม่เล้าได้นี่เนาะ
ใช่แหละนก
เพราะว่าซื้อแพงสุดมีชาวเอสพัน
โต
สุดแหละ
เออดิ นกนกหัวควานบ่
ให้ตัว
นี่น่ะ
คอยนี่สิบห้าสิบหกหมดบึ้ง
ฮะ
ฉันไล่แต่สิบสอง
อยู่ในกรงไม้นะ
แล้วนั่นแหละคอยจะหยุดบริษัทไว้ที่เป้าเครื่องมันหมดอีก คอยขายคอยคอย แปด
นกยังแหละแก๊ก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 
ขายจนมันหมดไปเถอะที่เป้าเครื่องมา
น้ำแซ่บบ่เนี่ย
บ่แซ่บและปนกับอันนั้นเพิ่น กันโสม
คนครับ กันโซ ก็อยู่ประจำระบบยังอยู่เนี่ย
อืม
ตลอดแรงตลอดปี
มือตลอดเลยสิบกว่าปีเลยอยู่นี่ อยู่นี่
อ๋อช่วงเกี่ยวข้าวมื้อสามมื้อสี่เอาไปเอา
อืม
เออหมูได้
อืม
ลูกค้าจ้า
อันนี้ ไม่อยากไปไหนเลยตั้งเบิ้ง คงอาศัยมาหลายตัวชื่อๆอาศัยตัวเดียวอัน
อืม
ตัวหนึ่งอันตัวนี้
เทิกอันนี้บ่เทิกตัวนั้นบ่
เออทุกทางกุดๆเห็นบ่
แดง
เออ ยังตัวนั้นแล้วมาเก่าเพราะนั้นแหละเนี่ยพะยอง
แสดงว่าม้าเก้านี่ยังแต่ตัวเดียวบ่เนี่ย
อืม
เอามาใหม่หมดบ่พ่น
เอออันนี้เอาคอยเอามาใหม่หมดนี่มาวงช่องสมือ
อืม
อย่างว่าตัวเดียวอันนั้นแหละ
มา
หันว่ายังขู่มันบ่ได้ตายอันตายวังชอกชะมือนี่นะตัวเตี้ย
อืม
โอ้ย ลำไปสิเป็นยังหมู่ เมื่อแม่นว่าสิอันนั้นโอ้ยลำไปโลด
อืม
แม่นคำลาเลย
เออ
ย่างตามสบายแล้วเนาะ
เอาโก
ให้เพิ่นหาแทน
อยากล่ำห้องก็ห้องอยากล่ำก็ล่ำ
อ่ะเดี๋ยวนี้นี่บ่นี่
ฮะ
เงียบแล้วเนาะไปกะ
เออ
อ้าวทีมงานกำลังไปอาบน้ำอยู่ อยู่หัวอยู่ห้อง
ยังเห็นนะใครเนี่ยมันมันอ้าวไปเลยอ่า
เห็นแรงนำแล้ว สามหมื่นแล้วไม่ได้อาบน้ำหมอเลย <laughs> จนเหงา
เติมเติมมาตะดกเลยผม
อืม
อาบ อาบเรียนหรือ
ครับโอ้แล่นเลยได้เลยนี่
เอ้ยเอาหนาวหนาว
รถบึ้มไปเลยนะ
โดนแล่นได้
ต้มแล้วก็หมดสอดข้าง <laughs> แล่นบ่มบ่ม ซ้ำมัน หมด
พูดเยอะ
<laughs>
นี่มึง
หมดนั้นแล้วเลย
นี่และอาบน้ำเลย
คันหูแนวนี่ค่อยสีแขวอยู่เที่ยงอะไรกันแล้ว อ่าอย่างน้อยก็ได้มาสัมผัส
อาบอะไร
สี่อ้าว
ยังให้อาบ นุ่งเรือลายชันลงมาแหละตายลูก
อ่ะบ่อาบน้ำหนาวเด้ หนาวเช็คกันหนาวอ้าว อืม ขนาดมันอยู่ในถุงเนี่ย ยังคอนกุ้มปานนี้
เมื่อบาดจังอาบเมื่อบาดจังอาบ
อืม มึงบ้านอยากอาบบัดเดียว อืม คอนกุ้ม
ผม
อืม
หอมสิเอาเบิดบ่
เออความรอมันชี้ให้อาบน้ำ
บ่อาบอีกหมอนี่ หมอน่ะอาบ สุดยอดเลย แพงเท่านั้นเนาะ
โอ้ยยังตัวเดียวแพงบ่ยังก็
ดูมันก็บ่ได้เรื่องบ่ตน
ได้เรื่องแล้วก็เลงเลยได้ลูก หมูต่ำของก่อน จักเอวหลุดจักว่าขาหัก
โดนเจ็บขาเลยบ่
เออ
ของแท้
ลูกโมนี่นะ
อืม
บ่ฉันก็ได้เรื่องคือกันแล้ว
อืม
มาแต่ดงขี่รถไถมาตน
ใช่ละติบหนึ่งเอามา
ว้าวว้าวว้าวมันมันอยู่ในเทียงมันโอ้มีเจ้าภาพบักอันนี้มันจะอื่นแต่เก่ามันบ่มีมันบ่อื่นนะของว่าหันทานหลาย
อืม
นี่เด้อน้ำล้างมือนี่เด้อ
นี่ ออกมากระปุงอันนี้จน
โดยโดย
เสโอ้ย
เต็มแล้วมันคอยบูจักว่ามันใช่น่ะเรา
อืม
แม่นอลีบ่ได้เจ็บต้นเจ็บโตหันโอ้ยหมูบ่มีกินเลย
บ่ว่องแล้ว
เบาวังวังโอ้ยบักอันนี้
มาลงมือลงมือ
ทำสิเว้าไว้เนาะ
เออมึงก็ตัวให้กูกินยาหมายาหนีไป
อ่าตัว
อ๋อกิน
อืมยืดยืดการเตรียมคือบีช่างปั้น
สำพอหักแล้วถ้าได้กินเหล้ากินเบียร์แล้วรู้มีงานบุญงานหยังเนี่ยเรากินเหล้ากินเบียร์แล้ว เราอัดรถตอนนั้นเข้าไปแล้วรับสามสี่มื้อพูดแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
ร้อนบ่
มามากินข้าวจนมาใช้ได้ใน
โคกโคกหมองโอ้เห็นห้องไง
อ้าวต้นหนาวเป็นยามมันสิตึงอยู่บ่
ไง
ฮะ
มี
มันสิตึงอยู่บ่มันบ่มีฝน
เอาบ่ได้มันดูดดูดซึมเลิก
มันบ่ได้
ว่าดกขนาดเนาะ
เนี่ยมันบ่มีน้ำ
กอกน้ำ
หึที่เจ้าละมาอยู่นี่รดน้ำสิ
ให้ดินชุ่มเนาะ
ฮะเดี๋ยวเขาหดกัน
อืม
ที่เช้ามันมาหามามาหด
กอกน้ำ
หลายบ่อนแล้วกัน
พระเจ้าเอิ้นว่าเที่ยงเฮาในเฮือนเลยเอาบักใหญ่
เที่ยงอยู่หน้าเที่ยง
เออเอามันอยู่หนานะว่าเที่ยง
มันอยู่ยามฝนฝนตกฝน
ว่าจากต้นมันสิบแปดต้น
โอ้กินได้
แล้วมันมาเฮ็ดหางเฮ็ดหยังซื่อๆอันนี้นี่หูมัน
อืมแกะกินได้ อืม
เข้าไป
อืม
แล่นพุดเข้าไป
ควัดออกมาแต่ใน
บ่อยู่แล้ว
อืมข้าว
งุนซ้ำเห็นไหม
มันเก็บให้หนูกินซื่อ
เช่นวาย
หึ
วายนี่ว่าไงเนาะแม่นบ่วายนี่วาย
วายอืมเขาสิได้มี
เห็นแล้วมึงไง เตียงนั่นเนาะ ใส่เตียงบ่มีหนวล มีแต่โค้ง
มามันเบิดเลย เดี๋ยวนู้นคืน
อืม ขึ้นบ่ได้แล้วนี่เนาะ มื่นแลดๆ หำบ่ เป็นห้องนอนห้องหนึ่งเนี่ย เขาเนี่ยกว้างบ่ ห้องฝาน เรียบร้อยเรียบร้อย รอทุกคน มาแล้วบ้าง บางไง ให้เติบอยู่ ฮะทุกคน เราเดินทางมาสี่สิบกิโลมาฮอด อยู่ถึงเว้ย มาฮอดอันเทียงพ่อใหญ่ มาฮอดเทียงพ่อใหญ่แล้วก็มานอนนี่คืนนึงเมื่อคืนนี่ไปก้านเลย เพลียให้กับเพลียไปก้าน ว่าสิเข้าดงมื้อนี้ พ่อใหญ่ลืม ว่าสิไปก้านเมื่อคืนอันว่าสิไปดงมื้อนี้ ไปก้านเมื่อคืนได้บางตัวหนึ่ง ไปลัดเช้าก็ได้นกสี่ห้าตัว
มื้อนี้นี่ทางงัวทางเที่ยวไปเลย
ทำให้หนาเรายังมีรถหอยรถจักร
เออ ไปเลย
นกเนี่ยได้บาง
เฮาบ่มีรถ รถเฮาเฮาไป กักอยู่เที่ยวบ่อด ของมันว่าเอาอย่างนี้มันเขาเว้า มันว่าคันได้จับอีกบัดนี้ไปเลยมันว่า
อยู่
ขายรถแล้วไปเลย
ไปไปฮอดซ้ายไปแล้วก็มาคือเก่า
โอ้ยพี่กายนี่ก็ขายคันหนึ่งแล้วก็ ไปเลย
มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าก็มีแต่
เออหมดเงินแล้วมา
บ่ได้เข้าดงนะ ตอนนี้เรายังอยู่โคกอยู่
คันมันบ่ไปเสียแถโว้ขายแล้วแหละ
ยังอยู่ตีนดงตอนนี้ มีแต่เรา
เออ
พักผ่อน
เอามูบ่ไป
มื้อนี้ กินข้าวเพราะว่า
หมดเงินแล้วเท่านั้นมันก็โผล่มา
วันพุธนี้ ทาสะพานเพิ่นว่า วันพุธนี่แต่เกิดมาบ่เคยได้วันพุธ ความเชื่อของเพิ่นนั่นก็เลยว่า
ไปหันก็ไป
เรา
ไปฮอดอัน
มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าเก็บเครื่องเก็บของแล้วขึ้นดงแต่ว่ามื้อนี้ก็ พักผ่อน ช่วงบ่ทันได้ไปทางใดก็กินข้าวอย่างเดียว <laughs> กินก่อน เงือกบ่
อืมชุบเอาโลด
ให้เราลงก่อน
ลาบ้างลาบ้าง
มามามาใบเนี้ยนี่
ตุ่มกา
ตุ่มกา
เคยกินไหมบ่เจ้า
ลาบบาง
โอ้ยบ่ทิมให้กันเลย
ลาบบาง
แซ่บเลย
มามามา
มามามาพ่อใหญ่
ได้หมดแล้วบ่
เอาโลดนะ
บ่บ่บ่
บ่ทันได้เข้าปลาเข้าดงกินอย่างเดียวแล้วช่วง
แบ่งก็เอาไว้ถ้วยนึง
ตัวนี้ก็บ่หมดดอก
ย่อเอา
ปีงเบิดบ่
ยัง
ตัวปีงกับเบิดแล้วบ่ตัวปีงมา
เบิดเลย
เหลือแต่หัว
เบิดเลยบ่
เบิดเลย
พัดสิเอาไว้อีหยัง
มาใส่กับลาบางมา
หลับบ้าง
กินโลดได้
เป็นบางอยู่บ่
โอ้ยจะนกและหลายกว่านกหลายตัว
เห็นแล้วลาบางสิไก่เป็นบางเบิดได้
เออแม่น
กินบางแห่งเลย
หอมเนาะหอมออกบางแล้วก็
ลาบบาง บ่ได้กินบ่มันเศร้าปีแล้ว อืมครับครับ
บ่แพ้บางบ่แพ้นก